แอฟ ทักษอรถ่ายแบบคู่นนกุล หวานฉ่ำนึกว่าพรีเวดดิ้ง เผยรอยยิ้มของผู้ชนะ หวานฉ่ำกันไปเลยสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร กับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ที่ตอนนี้ทั้งคู่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ความสัมพันธ์กำลังพัฒนาไปได้ด้วยดี แจกโมเมนต์หวานเจี๊ยบมาให้แฟนๆได้รับชมกันไม่หยุด แอฟ ทักษอรถ่ายแบบคู่กับนนกุล ล่าสุดสาวแอฟได้โพสต์วิดีโอถ่ายภาพในช่อง TikTok ส่วนตัว ที่เพิ่งเปิดให้แฟนๆได้ติดตามกันเมื่อไม่นานมานี้ เป็นเบื้องหลังการถ่ายแบบนิตยสารแพรว ฉบับเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก แอฟ ทักษอรกับนนกุลชานนท์ถ่ายแบบคู่ โดยเฉพาะซีนที่มองตากันหวานฉ่ำมาก นึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง และรอยยิ้มของสาวแอฟนั้น บ่งบอกว่าฉันคือผู้ชนะ งานนี้ก็มีแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโมเมนต์สุดหวานกันฉ่ำของทั้งคู่เป็นจำนวนมาก